โอ้หลุดอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้ว เอาเวียสสวน หลุดบ่อยมากครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ เดี๋ยวแก้ไขกัน มันหลุดบ่อยเกินครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับ สมิธโร เมื่อกี้ฟูแล่มได้นี่ด้วยครับ ได้เตะมุม โทษทีครับหลุดอีกแล้ว แต่เวลาก็ซิงโอเคอยู่ครับ น่าจะมาแล้วครับน่าจะโอเคขึ้นนะ ดูจากเน็ต จริงหลุดอีกแล้วครับงงมากเลยเน็ตวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ โอ้แต่ว่าจังหวะหลุดของเฮร์รี่วิลสันยิง เรียบร้อยครับแต่ว่าล้ำหน้า <laughs> แล้วมาโดนจังหวะหลุดอีกแล้วแล้วล้ำหน้าอีกแล้วครับ โอ้แต่ว่ายิงดีมากอะวางเท้ายิงแบบเต็มข้อเลยครับ จะโดนให้ได้จริงๆนะลิเวอร์พูลเนี่ยเอาเช็คว่ะเฮ้ย จานล้ำหน้าเหอะ โอ้ถ้าไม่ล้ำนี่ชี้หายครับลิเวอร์พูล โดนนำก่อนนะครับ เฮร์รี่วิลสันอย่ามายิงทีมเก่าเลย นี่ลิเวอร์พูลนะทีมเก่านะเนี่ย โอ้เช็คอยู่ครับจานบอกเช็คนานเลยอย่างนี้ แมนยูโดนก่อนแล้วลิเวอร์พูลจะโดนก่อนหรือเปล่าครับ จานเฮ้ย โดน โอ้โหลิเวอร์พูล โดนจนได้แล้วโดนก่อนด้วยลิเวอร์พูลโดนก่อนนี่แทบจะไม่ชนะใครเลยครับ โอ้แขนของใครครับ โกนาเต้หรือเปล่า โอ้ฟานไดเป็นไหล่ของฟานไดครับที่ทำให้แฮร์รี่วิลสันไม่ล้ำหน้าครับ แล้ววางเท้ายิงดีด้วยครับ อลิซงหมดสิทธิ์ครับ หลุดได้ไงครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ แบบนี้โอกาสชนะนี่ริบหรี่ครับ เซ็งอีกแล้ว เซ็งอีกแล้วแฟนลิเวอร์พูล ตัวผู้เล่นไม่เป็นใจไม่พอโดนนำก่อนด้วยครับ ดูสิว่ารูปแบบการเล่นต่อจากนี้จะเป็นยังไงครับ เพราะว่าฟูลแลมน่าจะมาเหมือนเดิมครับ รับรอโต้ มีแฮร์รี่วิลสันกับสมิธโรที่เร็วอยู่ครับ โอ้เครียดเลยแบบนี้ แล้วไอ้พวกนี้มันเสียบอลกันบ่อยด้วย กักโปขึงอยู่ได้ฟาวล์ครับ อะไรครับเนี่ยอาเนอร์บนอะไร บนอะไร โอ้ ยังไม่ถึง20นาทีเลยโดนแล้ว แล้วยิงทีมเก่าอีก ลูกฟรีคิกก็หวังไม่ได้ครับ ไม่รู้จะหวังยังไงอ่ะลิเวอร์พูลอ่ะ เปิดไปไม่ถึงครับฟานไดไม่ได้มงเอาเคอร์ติสโจนบอลลง กราเฟนแบกครับ กราเฟนแบกขึ้นหลังเลย อาริซง โดนไปแล้วลูกหนึ่งอาริซง เปิดมา กักโปไม่ได้ครับ บอลได้แบดลี่ ถ้าเอาประตูตีเสมอกลับมาเร็วก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้า เลยไปถึงครึ่งหลังนี่อาจจะกดดันครับบวกกับ ฟูลแลมก็จะแก้เกม เปิดเข้ามาก็ไม่มีใครครับ ฟานไดคืนหลังครับ โอ้โหฟูลแลมขึ้นมาที่8เลยครับ ตอนแรกฟูลแลมอยู่ที่10กว่า แต่ว่าถ้าได้3แต้มเกมนี้จะมี30แซงสเปอร์ขึ้นมาครับ โอ้สเปอร์ก็ดูเหมือนจะยิงได้แล้วนะ ตอนแรกสเปอร์อยู่ที่12อะ เอ้า ฟานได โอ้โห ลูกป้องกันอะไรของฟานไดครับเนี่ย ดูการดักบอลแบบ ดูไม่มีความมั่นใจอะไรเลยครับฟานได ดักบอลแล้วบอลเด้ง โดนนักเตะฟูลแลมแล้วเด้งเข้าหาลาอูคิมิเนสอะ มาเคอร์เคสมองกักโป ลูกคอร์สเข้าไปนี้ไม่ได้ลุ้นเหมือนเดิมครับ ทุ่มคืนมาแม็กลิสเตอร์ไปกันกราฟเฟนแบก โอ้โกนาเต้ขึ้นมาครับ แบดลี่ เล่นกับโซโบสไล กราฟเฟนแบกไปโกนาเต้เหมือนเดิม มันไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลยอะ คลองบอลไปคลองบอลมาแล้วก็คืนอาริซงแล้วก็มาฟานไดเหมือนเดิมครับ ดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังคล้ายเดิมอ่ะอาจจะเร็วขึ้นนิดหน่อยจากเกมกับลีดครับ ผมก็งงเหมือนกันวันนี้มันหลุด2รอบแล้วอ่ะคู่แมนยูก็หลุดคู่นี้ก็หลุดอีกครับงงมากเลยครับ แต่น่าจะดีขึ้นแล้วครับ จะว่าโดนง่ายมันก็ง่ายอยู่นะครับ เวียสกับเคอร์เคส เนี่ยคิมิเนสแตะทีเดียวหลุดเลยครับ ตอนแรกนึกว่าจะล้ำที่ไหนได้มีฟานไดอยู่ต่ำสุดครับ แล้วจังหวะการวางเท้ายิงของ แฮร์รี่วิลสันนี่วางเท้ายิงดีมากครับ เท้าข้างถนัดอ่ะ ยิงซ้ายลีซงหมดสิทธิ์เลย กาเฟนแบก การเข้าทำของลิเวอร์พูลก็ดูจะตื้อๆไปครับ ใช่ปัญหาเดิมๆแล้วก็การเล่นก็เดิมๆครับ โดนง่ายโดนก่อนโดนเร็ว แล้วเอาคืนไม่ได้ สุดท้ายก็กดดันตัวเอง พอกดดันความมั่นใจหาย เสียประตูเพิ่มแล้วก็แพ้ ปัญหาเดิมๆที่อาร์เนอร์ยังแก้ไม่ได้ครับ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาแก้เหอะบอร์ดบริหาร ก็ยังมั่นใจอยู่นะ ว่าอาร์เนอร์จะพาทีมบินสูงได้อะ แต่ก็ยังมีเวลาครับ เชียร์กันต่อไป ถ้าแพ้ก็ โค้ชยังไงก็ต้องรับอยู่แล้วครับ กักโปไปซูเปอร์สไลด์ไม่ยิงจังหวะแรกเคอร์เคสมันเปิดไม่เคยตรงเพื่อนเลยครับ ก็ไม่เข้าใจว่าตอนบอลมัดทำไมมันเปิดดียัง แต่ว่าตอนมาลิเวอร์พูลนี่ มันเปิดไม่เคยตรงหัวเพื่อนเลยตรงแต่หัวฝั่งตรงข้าม 2เกมที่แล้วนี้เล่นดีนะ แต่มาแบบนี้เหมือนเดิมอีกแล้ว แบดลี่สุดเส้นเปิดมาโอ้เลยกักโปไปครับ โดนสวน ชี้หายแล้วลูคิด ไป คิมิเนส โอ้แม็กลิสเตอร์ร่วงไปแล้ว ชี้หายแล้ว ฟูแลมไม่หยุดเล่นด้วยครับฟูแลมเล่นต่อ แม็กลิสเตอร์ลุกขึ้นมาจานไม่เป่าสมิธโร ถ้าจะบอกว่าเป็นแชมป์มันก็คงจะ เกาะกำบังมันหมดแล้วอะ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วของอาร์เนอร์ครับ มันหมดตั้งแต่มันแพ้ฟอเรสต์แล้วครับ เพราะว่าเกาะมันแตกไปหมดแล้วอะ ที่เหลืออยู่นี่คือ ผมมองว่าบอร์ดลิเวอร์พูลยังหาโค้ชใหม่ไม่ได้ บวกกับมันเป็นกลางซีซั่นแบบนี้ครับ จะว่าเล่นแย่แบบโดดเด่นก็ไม่มีนะ เพราะว่าที่โดนก็คือจังหวะ ที่ฟูลแลมทำเร็วครับแต่ลิเวอร์พูลมันไม่มีจังหวะแบบนั้นน่ะ เข้ากลางครับฟานได จังหวะ2เก็บไม่ได้อีกแล้วครับ แต่ผมดูกราเฟนแบกหลายเกมแล้วอ่ะชอบเล่นยากครับ พยายามจะพาบอลขึ้นหน้า แต่ในฤดูกาลที่แล้วมันเป็นจุดเด่นจริงนะแต่ฤดูกาลนี้พอทำเหมือนเดิมแล้วมันทำไม่ได้ครับ ถ้าใช่ครับที่ชนะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ถือว่าเล่นดีนะ เกมกับอินเตอร์หลายคนว่าเล่นดีแต่ผมมองว่าไม่ใช่แบบนั้นอ่ะอินเตอร์มันไม่คมเองครับ เกมที่เล่นดีแบบเห็นได้ชัดเลยคือเกมกับวิลล่า แล้วก็มาดริด ที่เหลือก็ไม่ได้ว่าเล่นดีอะไรครับ แต่เกมกับวิลล่าเล่นดีจริงครับ โอ้อย่าจับมันเยอะวิลสันเดี๋ยวมันยิงอีก ลิเวอร์พูลเห็นเสื้อขาวทีไรนี้นึก